ว่ามันจะเศร้า
ฮัลโหล
ว่ามันจะเบิดกินละเต้
เจ้าได้ยังพี่
มันหอมอยู่
โอ้ ย
เธอมีอะไรมาไถ่ฉัน เธอบอกว่าเธอไม่มีอะไรลืมอยู่รีสอร์ท
บ่ได้คือว่าเจะของสิเรื่องเชื่อ
มันใจวางครับ ถามเลยเด้มีไผลืม มีไผลืมบอสติ ไม่ใช่ฉันแน่นอน
พี่น้องเมืองลืมแนวลืม
ทอดมากินข้าวทอด
โอ้ยก็เลยจะกินข้าวบ่แซ่บแม่นี่
โอ้ยเดี๋ยวไม่ออกสื่อ
กินข้าวเร็ว
เอามันหอมอยู่ฉันพิสูจน์แล้ว
ก็เลยจะกินข้าวบ่แซ่บ
ว่าอัน ขอบคุณนะคะ
เอามันจากไข่พร้อมติ
บอจ้ามันต้องมีแนวมาไทย
เออมันหอมได้นี่เธอหักเธอซักบ่
ไทย เจอฉันเอาไปส่งสัก
โลกจิตอีหลี
ฉันว่าแหละตัว
ฮะ พี่น้อง
เป็นเป็นเกงในเย็น
โอ้ย
แล้วมันสอดออก
มันว่าเย็นดอก
ไม่ต้องสาธยาย
สามารถนี่มันหาสามารถสอดออกสอดเยี่ยวได้นี่
ว่าต้องสาธยายขนาด
สอดออกอย่างนี้
โอ้
เอาไอบอลไอบอลเป็นคนสาไข่ติ
ไอเอาไปซัก
ป้า
เลิศว่ะ
สองร้อยสาวตัวละร้อย
โอ้ใส่สองเทื่อดอก
ก่อนเราซักเราเอาไปปูยี่ปูย่ำบ่
แล้วเราที่สุดกินบ่
พิสูจน์แล้วเนาะ
ฉันเองก็เหนื่อยนะจ๊ะมันจะแบบนี้ เราเอาเก่งในมาขึ้นกันแบบอยู่ผ้าเข่าไหม
เพิ่นจอยลงมาครั้งนี้
มากินข้าว
บัวบ่กินไอเห็นมัน
ไปพักอันรีสอร์ทเฮี้ยงกันสามห้อง
เห็นน้องจอยแล้วสิบ่กินข้าว
ไอไอเจมบอลนี่ออกน้ำหลังก็เลยได้เก็บมัน
มากินข้าวแล้วกวางมัน
กินขนม
พวกซากเสื้อผ้า
อีหยังเอามือบังกล้องยัง
กล้อง
บ่ได้บัง
ให้หมู เจ้าของรีสอร์ทก็เลยว่าใครลืมเสื้อผ้าไว้
ไปอยู่
มากินมากินเขาแต่ว่ากิน
ตอน
เปียกกินยังเศร้าโอ้ฮะ
ขนมไหม ไอ้จิมบอลไหม ย่านอ้วนมากินเขาแต่ว่าขนมพุ่น
บ่กินข้าว
โอ้แคลอรี่หลายเธอเด้อขนมหัน
อันนั้น อันออกที่หลังมูลตื่นมาเอาเขาพากันไปไปว่ะออกมารถไปเบิดแล้ว
เอิญอยู่เดเจ้าว่าติ่งคิงเนาะ
เตี้ย
อืม
แสดงว่าเมียครับ
ออกรุ่นมูตลอดเจ้า
ปลาแดกบอง
มามามากินเกากินเกา หิว
กินเลยสาว
เป็นลม
ทำไมเยอะ
ข้าวเช้ามันสำคัญนะพี่พี่จะงดข้าวเช้าไม่ได้
ไปหนู
หนูก็บอก
พี่จะกินเกาเกา อุ้ย
ข้าวเที่ยงก็สำคัญเหมือนกันข้าวเย็นก็สำคัญ
น้ำย่อย
เพราะฉะนั้นสำคัญทุกทุกคาบเลย
หาแนวมาไทยเด้อ
ข้าวไปยีหน่อย